ในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดสกลนครกันครับ สถานที่แรกคืออุทยานแห่งชาติภูพานครับ เป็นพื้นที่ธรรมชาติที่เต็มไปด้วยป่าไม้อุดมสมบูรณ์และเทือกเขาสูงสลับซับซ้อนครับ ไฮไลท์ของที่นี่คือจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นทิวทัศน์กว้างไกลและน้ำตกที่สวยงาม เช่น น้ำตกคำหอม อากาศเย็นตลอดทั้งปี เหมาะสำหรับการเดินป่าและการพักผ่อน
ทะเล
สถานที่ต่อไปคือทะเลสาบหนองหานครับ
หรือ
เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน
ตะวันออกเฉียงเหนือ
ที่นี่เป็นแหล่งประมงสำคัญและเป็นจุดชมวิวธรรมชาติที่สวยงามครับ โดยเฉพาะช่วงพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตก
หรือ หนึ่งร้อย
นอกจากนี้ยังมีตำนานเกี่ยวกับพญานาคและเมืองบาดาลที่เชื่อมโยงกับหนองหานอีกด้วยครับ
จะทอง
เหมาะสำหรับการล่องเรือชมวิวและสัมผัสวิถีชีวิตชุมชนริมบึงครับ
ก่อขึ้นมา
สถานที่ต่อไปคือวัดถ้ำผาแด่นครับ เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนเทือกเขาภูพาน วัดนี้โดดเด่นด้วยงานแกะสลักหินที่สวยงามและประติมากรรมพุทธศิลป์ที่ละเอียดอ่อนครับ นอกจากนี้ที่นี่ยังเป็นจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นทิวทัศน์กว้างไกลของจังหวัดสกลนครได้อีกด้วย เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติครับ สถานที่สุดท้ายคือหมู่บ้านท่าแร่ ชุมชนชาวคริสต์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ ที่นี่มีสถาปัตยกรรมบ้านเรือนสไตล์โคโลเนียนที่โดดเด่น และเป็นที่ตั้งของอาสนวิหารอัครเทวดามิคาเอล ซึ่งเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่และสวยงาม นอกจากนี้ในช่วงคริสต์มาสยังมีเทศกาลแห่ดาวที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนแห่งนี้อีกด้วยครับ ทั้งหมดนี้คือ สี่ สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดสกลนคร แต่จริงๆยังมีสถานที่ที่สวยงามและน่าสนใจอีกมากมาย ถ้ามีโอกาสอย่าลืมมาเยี่ยมชมและสัมผัสบรรยากาศด้วยตัวเองนะครับ